ดีพราแม่พี่น้องเบิร์ดชวนทุกคนเนาะมื่อนี้กลมาพบกับซ่องน้องตาสาวแล้วเก่าเมื่อนี้น้องตาจะพาทุกคนไปหาหน่อไม้นะทุกคนเข้าปาเนาะวันนี้ไปกันสองสามคนมีเอื้อยแล้วกับพี่นางเนาะนั่นเฮาไปเบิ่งกันเลยทุกคนเพราะมันชิได้หรือไ่ได้เนาะจะเป็นเส้นทางระวางการไปหาหน่อไม้ของเฮาเนาะอันนี้กะ จะเป็นเชนทางนนั้นหมู่บ้านนะทุกคนอันนี้ทางทางเอกอป้านะทุกคนบ้านกับแบบยังแบบเป็นบ้านป้าอยู่นะทุกคนแบบบ้านนอนะก,กนะฝนกัะตกเนาะมื่อนี้แบบมืดผลแห้งทุกคนมื่อนี้ป่อยฮอดป้าพอดีเปะ๊ะหมดเลย นี่จะเป็นแบบหมู่บ้านน้อยตัวนี้อบอแมนบ้านใหญ่และอันนี้บ้านน้อยแบบทางออกนะทุกคนขเขาจาย้ายออกมาพี่มีเด็กน้อยเล่นขี้ดินเนี่ยสองคนเลยอันนี่กับฮานขายขนมน้อย้านน้อย ไปหาหน้อไม้ไปมีเด็กน้อยล่นขี้ดินนะทุกคนคักนอกคักอีละเย็นคากกรนั้นเบึงหลังหลังคาเฮินกับแบบว่ายัางเป็นแบบคล้ายแบบบูฮานเช่นหทุกคนแบบมันยังบรทษันใหมยเนาะ มีแต่ดงมีแต่ป้าทั้งหมดเบึงก่อนเทาสีไปหาหน้าไม้เขาก็ต้องแวะฮื้อนอายก่อนนะทุกคนมาเอาเคิงงยู่นี่ก่อนเนาะอันนี้อันนี้ทางชุดแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเข้าไปเบิ่องอันกบโครงการเขาเจ้ามา่วยเหลือนเนาะ ขอบคุณน,นี่เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งว่ามันใหญ่แล้วบ่อันนี้จะเป็นกบของโครงการนะทุกคนแบบขาเจ้ามาช่วยเหลือคนที่แบบทุกข์ยากเนาะโอ้แนวบบ้า,บานตัวใหญ่แล้วทุกคนมีแตตัวใหญ่ๆเนาะตอนเขาอมาให้ยังตัวน้อย,ยอยู่เนาะใหญ่แล้วนะทุกคน มันจะตุกินแล้วมันมันกองนี่น่าพัก no. ก uh. ับเขาจะคงขึ้นค่ะมีอยู่ก็มาเบิึงกบเขามาเชื่อไปหาแล้วไหมเยอะไปไก่อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางออกเข้าไปในเมืองนะทุกคนแต่ว่า ทางนี้ก็จะเป็นเช่นทางเช่นทางเดียวกันเนาะแต่ว่าคาท่าไปทางนี้ก็จะเข้าในบ้านคาท่ามาทางนี้กะไปออกในเมืองเนาะเด็กเห็นหลังนี้ก็เขาหากะตั้งขึ้นไม้เนาะแบบเขาเจ้าแบบย้ายออกมาอยู่พี่หลายนะทุกคนแต่กีบ่มีไัยอยู่เนาะ าก็เครื่องท่างนะทุกคนมือแห้งหรือเนาะมีมีรถนะต้องได้ย่างไผ่นี้รถไผ่กับบ่มีผู้อันนะั้นมีผู้ครับเพื่อนเนาะเพิ่งนิจุลมันห่งางขนาดบัดยามมีแดดเนาะทุกคนอันนี้นะกบหลายขนาดเนาะกบน้อยนะหลายครับ มันนี้เพื่อหาสีหอดฟุ้นกะไก่เนาะให้ถุงหาวกงบักไก่เแต่ว่าหา้องผมมีรถหากองตองนย้างมันก็อยู่ไก่กับอันนาชนไม่วิกนะทุกคนอันนัก็จะเป็นโชนไม่วิกเนาะก่อนชิหอดให้อีบ่อนนึงกะ มาเห็นอีพอของเฮาอีพอเฮาเองเนาะเลง้งควายอยูน่นะทุกคนเสียงควายของอีพอเฮานาะแล้วเล้งอยู่นี่เนาะโชนไมวิกปล่อยอยในโชนไมวิกนะทุกคนบึ่งบรรยากาศนะอีพออะอีพอก็ได้ไปหาอีพอเฮาเนาะ อันนี้ก็คืออีพอเขาเองนะมีไปเล่นด่านบ้างปะตอนนี้หอดชนเม่นแล้วนะทุกคนชวนมันแล้วเนาะหอดโชวนมันเอาแล้วเนาะบ่เม่นชนมันค่อยได้ ชว <c oughs> นมันเขานั้นเนาะเขาจาเขาได้เหอนนี้แหละของอีเมะะ่อะไรกันลายคนเนาะมีห้องออ้น้ำเนี่ยมันก็งามด้ทุกคนบ้าง,งามพุ่นหน้าเถียงให้กะเถียงให้กับบ๊วีพูดเลยอยู่ป้าบึง เป็นตะยากคุดถ้าได้ทุกคนแบบมันดินแตกปะคักคักมีมะฮุ่งพร้อมเน่านี่เข้ามาอยู่เทงเห่ากันมีมะฮุ่งผักคะเบิงทุกคนนี่มัเพ็ดมะเพชดบ้านขอเอินมาคิดหนอนนี้มาคิดภาษาพุตไทยว่ามาคิดอนี้เบิงผักคะนี่มีแต่ยอดใหญ่ๆงามๆ เดี๋ยวเหาชิขึ้นเทิงเทงและชิรีวิวว่าทุกคนเบิ่งเนาะนี่เลยขึ้นมาหอดเทิงละนิชนสวนมันนะเนาะไปจะหอดพูดแหละทุกคนตอนนี้เหาก็หอดอันนั้นละนทุกคนไกลป่าหนอไม้แล้วเนาะไกลบนอันนั้นละบนหาหนอไม้ละหอดให้เข้าเไปเบิ่งเข้าให้เห่างามจำได้เนาะขึ้นสูงแล้วบ่ ยอดบุบบบหลายนะทุกคนเบิ่งอันนี้ก็คือเขาให้ของเฮาเนาะมาชารีกะอันนั้นมาละแก่มาละเนื้อให้กับหกขนาดเลยเบิง่งพูดเนาะป่านอไมก้กะไก่ก็แพร่มให้เขาเนาะเขาก็จะไปหาอยู่ฮะน,นะทุกคนอันเบิ่งมันนี่มันนี่ก็งามนะทุกคน มีแต่ต้นงาม,งามป้าตัวเขาแถวนี้นะโคตรงามดำขึ้นเดี๋ยวน้องตาชี้ให้ทุกคนเบิง่งเด้อทุกคนว่าอันนั้นเวลาน้องตามาหน้าเนาะเรือว่ามาให้นะกินน้ำอยู่ใส่นะกินน้ำช้างเนาะเบิง่งอันนี้ก็จะเป็นป่าของมากทั่วดินนะทุกคน ปุ่นปาต้อบ่หัวเป็นอันนั้นแล้วหรือบ่เนาะเบิ่งดินแตกมันปามักรดินเนาะนั้นเหาไปเบิ่งน้ำชางกันเลยทุกคนเบิ่งน้ำชางเนาะถามว่ากินน้ำแบบนี้บริยานสารเคมีเคมีบ่ดอกมันบ่มีเนาะบ่มีสารเคมีอย่างนั้นนะทุกคนเฮาก็กินแบบนี้มาแต่เกิดเนาะกินน้ำชางแบบนี้แหละ บอกว่าแต่อยู่บ้านแล้วอยู่ให้ยอยู่หน้าก็ต้องกินช่างแบบนี้เนาะนี่เลยอันนี้ก็จะเป็นน้ำช้างของเราเวลามาให้มาส่วนมันก็ต้องมากินอยู่นี่เนาะกินน้ำก็ได้ทุกคนก่อนสิไปหิวน้ำเนาะนี่เลยเนาะน้ำของเราก็จะใส่งามนะทุกคนนี่เลยเดี๋ยวเขาจะกินเลยเนาะจะกินให้ทุกคนเบิงเนาะพราะมันกินได้เียเนาะ นะทุกคนบดโบข้าวแล้วกัะแบบมันบบได้จางเนาะกินได้ตามสบายเลยตอนนี้ก็เอ้ยกับพี่นางเขากําลังกินเนาะแล้วเขาก็มาหาหน่าไม้อันนี้ก็จะเป็นป่าหน่าไม้รอบๆให้ของเฮาเองเนาะนะป่าหน่าไม้หลาย หมาน,นี่เขาก็เห็นแมงอันนี้นะเออเอาทไมแมงไปเลยเนี้ย <c oughs> อันนี้ก็จะเป็นโวยนะทุกคนน้ำก็เป็นสีอันนี้เราทุกคนแบบน้ำมันน้ำมันบอใส่นะเบึง้งหอยหองคองบึง เฮายานเนาะเฮายานตกตรงนี้นะทุกคเขาป่าลึกแล้วนะมันทุกคนเขาบนป่าเนาะมันนี่เนาะตอนนี้เราเห็นแล้วนะทุกคนเห็นน่อไม้แล้วเนาะจะไม่ไล่เนาะนี่ Nạ đúng không? Như này, này này. Như cho con. Ở à đây trồng nó. À có cho con. Đó. Bạn mượn bạn, bạn trang thế nè, phá, phá mình trang này, bán bán trật đi. Con bồn ấy. Bồn mình chất tốt, bồn chất tốt. bồn nó. Bồn tốt, bồn tốt. Nạ đúng không đi, งามเลยหายมันนะสองหน้าทุกคนขอบหมดเลาวกอนอืมมันกั่นเหรอเบื้องเด้อหมดกั่นหน้าผู้ผู้หน้ามาเอาไปใช้ด้วยหลายเลยทุกคนอ๋อหลายขนาดเลยสองหน่อยยังมีอีกสองอืม chú mà hám nó mới đây thì mới đi rồi thì khôn hạ bẹp điều nó bẹp điều không háo có đây lại tớp tuần này cả ơi cả lăng khao phải ảo nó đồn nhờ đấy rồi nè đồn một ngày nó Hãy subscribe cho ตัวที่มันยาวอืมหมดหลายนะทุกคนชับออกชับเอาเลย<อ>หลายเลยเออละทางที่จะมีออกด้น่อหมนออกหลายเบิ่งนุตเต็มกระตาแล้วทุกคนหาแป๊บเดียวคือแบบว่าก่อเดียวนะ ได้เป็นตั้งชีบชีบดวงนี่แหละอาชีบบ้านนอกอู้ซ้อนกันซ้อนกันอยู่ทุกคนตัวนี้สองนอสองนอสองนออยูนอกก่น้ำกันกล้องก็เป็นสีมว้วๆได้เด้อทุกคนน่อยนึงเพราะว่ามันมืดแน่นะผลชีตกบ่แมนชีตกอะไรตั้งตกเลยเนาะผลผลลินย่อยๆๆอยู่ ตอนนี้เนาะไม้ของเ้าก็ได้เต็มกันตาเนาะทุกคนแต่วาเ้าจะใส่นี่เนาะใส่กระสอบเลยเนาะแบบอยู่แบบธรามาชาติขนาดเลยทุกคนแบบเสียงนกห้องทุกคนได้ได้ยินบ่เสียงมันก็อาจจะเบาหน่อยหนึ่งเนาะทุกคนเพราะว่าบ่มีไม้เนาะยังบ่มีอัน่ ขึ้นซื้อใหม่เธอเนาะ,ะนี่ดอกไม้ของเฮากะใส่ชอบนี่เลยเนาะนะคะไปเอาเนาะไปเอาเอื้อยกำลังซับกล่องไว้ตอนนี้เมือกับต้มบริเวณเลนโดต้มจำเจียวกระปรินะทุกคนกนี้กนะ็จะซับเอาอยู่เนาะแต่ว่าอยู่ในหั่นก็มีอีกช่องนอน,นะทุกคน คืนมาทางพีเด้อน่ะตอนนี้จะหิวมาละก่อเดียวนะหิวมาเต็มกำทุกคนน่ะอันนั้นก็เป็นอยู่แต่ว่าคือชิบะเห็นชัดไม่เจาะโอ้เชะห่างอืมหน่อนี่ได้ทุกคนหน่อไม้ลายหนาะบ้านเพอิญน่อไ้ลเอ็นี่อยู่ไทยกันหน่อไม้อยู่ไทยกันหนาอไม่ไลายบ่มีหูเนาะ Mình không khổ ơn vẫn nó máy thôi đây. Xong đốn, bỏ nó ra. Ừ. Đường ừ. nhanh, hình bó. Nhanh nè. Càng cố

มดกระลายนะทุกคนมดขั้นเลยมดขั้นมีตุนโอ้ดูมีไงดูง่ายดูง่ายทำง่าเกดเดียวค่ะนะขันช่ำแกงกินเลยเบิ้งนี่ทุกคนก่องฮักฮักนี่ฮักสวยสวยเลยเนาะ ไม่ชอบนึงแล้วมาแป๊บเดียวทุกคนเดี๋ยวเราไปหาต้อเนาะตอนนี้เราก็ัไปหาพี่นางนะทุกคนเพราะว่าเราเห็นเฮตาบเนาะบึงน้ำก็เราเห็นเดต้าบเ,บเรา,เเา,บเาก็จะไปหาเราไปเอาเฮ็ดน้ำแล้วนะทุกคนบูัวเราเห็นน่อยหรือเห็นหลายแนละ <c oughs> ต่ดีเอ้ของเราก็จะล่มนะคะ ต่างกันลุงล่างขนาดทุกคนมี่ชิดอะเฮ็ดนะไปเบิ่งมันนี่ว่าเพิ่นได้ลายปะ <c oughs> อ้าทุกคนเบิ่งนี่เฮ็ดตาบแดงเฮ็ดตับแดงอยู่ชิลอะไรเนี่ย <c oughs> เอออืมจุม๋มจุ๋มทุกคน แก่งได้喏จุ่มยิ่งง่ายเว้ยมันยังมีบอลฟาตอ่คนหนักกล่องนะกคัคักๆว้ยนี่ยังเป็นจุมจ่มๆอยู่เก็บจักรตาทุกคนมาเก็บเห็ดเก็บเห็ดปวกหาหน่อไม้พอด้เห็ดปวกเนาะปวกแดงอืเบิ่งจุ่มๆนี่พ่อแกงแล้วเนี่ย ไปทุกคนมานี่ไปหาน้ำไม้ต่ตไปแล้วพุ่นเพิ่นล้มนะทุกคนเ <c oughs> พิ่นเพิ่นถลาดเนาะผ้ากระเป๋าน้อไม้ปีนลงหว <c oughs> ้วยตอนนี้ก็เเฮากับไปหาอีกบ่อนหนึ่งอีกนะทุกคน <c oughs> เห็ดปวกก็ได้มื่อนี่เนาะ <c oughs> เป็นความที่แบบว่าโชคดีขนาด มาหาหน่อไม้แต่ว่าได้เห็ดพวกเอากระถือเสียมกับอันแอนสกัดพายกระตาเห็ดนะทุกคนตอนนี้เอากระเบกกระป๋างน้ำม้นเปลีนนะเป็ดเอ้ยนะทุกคนเออตัวหางนี่แหละจีเนียเอาเจ้านี่เมื่อกี้นี่ปลากระไรอ่าเดี๋ยวใหุ้ณนะนี่แหละบ้านนอกบ้านหน้าบ้านป่าบ้านดงชีวิต คนพนผ่ากระเป๋าลงสองเท่ลัดหอยเบอลัดอันเยอะหยดิอล่นจะเอาป้ามนงั้นเนะอู้ี่ะปาะดงนี่ัเพิ่ขาเยอะผลาดนั่นนี่ผลาดอะไรเมื่อกี้นี้น้ำบวยน้ำหูานสิงควายสิงงูควายพ่อของเขา

เอาจังบนนักเวลาเขาแบกเมือ่เอเฮ็ดเขากับพ่อแกงได้นนี่กะไดลายตอนนี้เขาก็มาเก็บยอดบักบวกกันนะทุกคนยอดพักบักบวกเนาะนี่เลยมันก็จะเป็นแบบนี้แหละยอดพักอยู่ให้เนาะมันก็นลามไปตามขี้ดินได้เชียทุกคน เดี๋ยวเ้าสชีให้ทุกคนเบ่งเด้อแก่ทุกคนเบ่งมกอ,อึนี่เลยทุกคนนี่กับมกอึอเ,นอออเนาะมะอึยาวนนี่นี่หน่วยยาวๆนี่อันนี้ผัดเป็นน้อยปุ้มๆนะทุกคนนี่เลยเนาะป้าหนวยนี่ใหญ่หนวยใหญ่คักนี่เอาไปเฮ็ดต้มหวานนะทุกคนแซ่บเนาะ อยู่ในให้ในปลาอยู่กับธรรมชาติยอดพักหลายอีนัทุกคน เบิ้งนี้ทุกคนคือแบาบว่าตอนนี้กับผลสีตกเนาะมันเป็นมืดๆน้อยนึงนะทุกคนเบื้งพักของเขาหลายคักขนาดเลยยอดมีแต่ยอดบ,บวบนะทุกคนมีแต่ยอดใหญ่ๆเนาะเดี๋ยวเขาสีเอาไปแกงไปแกงชเฮ็ดที่เขาได้มือกี้นี่นะอ้คันหมดหลาย เอาไปหาเอ้ยกอนเนาะทุกคนไปออกไปหาขาเจ้าเลยเนาะขาเจ้าอยู่ในนี้ฮอนดิบึงตอนนี้เพื่นเห็นแล้วนะเหาก็เต็มแต่พักเนาะตอนนี้นะแม่กระตาเฮาก็มีแต่พักมาบวบเลยพักมาบวบทั้งบดัดนี่เพื่นก็นจะแบกใส่กระสอบนี่ ควายอีพ่อคอยกินบ้าและทุกคนเนาะไหมอะอีพ่อเลี้ยงควายแถวนี้เนาะนี่เลยเนาะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นหอยเรือเนาะหลายเลยนะทุกคนแบบยังบบใหญนะ่เนาะยังน้อยอยู่เยวเอาชิเก็บเอาเมือเนาะอันนี้เขาเขาอ,อันนั้นเขาเก็บไว้แล้วเนาะนนตัวน้อยนี่ก็เสียเ,เมือคขึ้นกัน ลังเดินทางกับไห้นะกับเถียงไห้นะทุกคนคือแบบว่าหน่อไม้ของเฮาก็ได้หลายเนาะมานี้เฮาก็เห็นหอยอันนี้หอยหอยอันนี้นะทุกคนหอยเก็ดเนาะบ้านกเอิน้มมีหอยเลยอน,นําทุกคนหอยอนนหลาย,ยอีหลีนะมาฮอดนี้เฮาไปเห็นต้นต้นมะเพชเยอนะทุกคนเบิ่งนี <laughs> nhờ khác nhờ nè nhờ bộ phế phụ lư bừng phí lực đánh đẹn như thế quân đấy phun trôn ơi cả kiếp mặc khờ nó à, mặc khờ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  khắp phí nông mặc khờ than phú xôm mặc phết cả xúc đánh đẹn du mặc khờ cả đánh đẹn du nó chá bừng đi mặc khờ on on xưa cả tạ hả lời ปานาลนมืต่าลทุกคนเห็ดยนำมะเขือปามะแขงกับมีทุกคนอู้ดมสมบูรณ์ค่ะขนาดเลยบ้านคอยคนเต็มกันตาเลยมีทักพักมาบวบมะเขือแล้วกะมะเพชดเนาะหอยเลอนําำมีครบสุดเขา,าก็จะเมื่อเทีงเนาะมันนี้เม,มือ่อเทียงให้เขาก็เมื่อนี่ก็แกงเห็ด แขกเฮ็ดตาบเมื่อกี้นี้เนาะแขกเฮ็ดตาบเชือังมาบวบเชือพังมาบวบห่าวหาเก็บเอาเลยนี่เฮาวเกือกำลังเมือบ้านนะทุกคนขากลับบ้านนี่ขากลับบ้านนี่บ่คือขามาได้เนาะนักผู้ที่นักข้อมูอก็คือทรงแดงกับเสื้อแดงนะเพราะว่าเพื่อนเธอได้หามอันนั้นเนาะหามกระตามดิบข้าวนดำเลย ตอนเห่ากับแบขกขนมกลับมันนะถุงพักอตอนนี้เห่ากับมาฮอดเที่ยงทางหน้าเที่ยงให้ของเห่าเปาน็นทีเห็ห้อแล้วนะทุกคนตอนนี้หิวข้าวแหงเนาะกำลังพา้าชิพ้ากันนั่นวอลก็จเจอปรยักทึกละหิวข้าวกำลังชิพ้ากันแกงเห็ดเนาะแกงเห็ดกินนลวก็ชีเดินทางกลับบ้านต่อ,อี้ ผักเมื่อยแล้วกะตัวน,นี้เมื่อยแห้งเนาะาทุกคนกินข้าวเดอ้อแต่นี้ก็แล้วแล้วเนาะกินข้าวครอบครัวมันนี่มีแม่อีพอ่อแกงเห็ดปลาเห็ดปกวกมีเอวยนำปิ้งเป็ดน,นำล่ากระโมกป่ามาเด้อทุกคนกินน้ำกันอยูข้าวแห้งเนาะน,นี่แหละกระโตกก๊กระบ๊มีกินข้าวเช้าบุต่องเด้อกินอยู่ป่า เห็นไทยเพลงง่าเห็งเดินเนาะควายน่ะกินแบบง่ายๆบะหมี่อันนั้นบะหมี่ธาทุดเลยเด้ยมีใจแต่ใบตองอน,นี่ก็มกปลาปิง้งเป็ดแกงเห็ดของเฮานะแ่บแฉบกระบองกระมีอันเดียวนะชดน้ำกันทุกคน,น,นกเปลี่ยนกันชด คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะทุกคนคลิปหน้าพอกันไหมข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตาเฮ็ดคลิปต่อไปในเ้้ยอทุกคนบ๊ายบายขอขอบใจ